เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรายอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงมติที่สามเจ็ดหกได้ออกมาสามสองสี่แล้วก็ตามที่เราเคยคิดคาดการณ์กันไว้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับแล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบสี่สิบกว่าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับในการโหวตครั้งต่อไปส่วนจะเป็นโหวตครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางท่านประธานสภา
ยังมั่นใจ ยังมั่นใจกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ ที่ว่ายังจับมือกันต่อ
ครับผลโหวตผลโหวตบอกว่าอย่างนั้นครับเราก็ยังทำงานด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกันกับพรรคพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ในรอบหน้าพรรคก้าวไกลจะต้องยอมถอยการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมครับหรือว่าจะมีการปรับพูดคุยกันอย่างไรเพื่อหารือกับทางสวครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไรนะครับเราก็ทำอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็มีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีโอกาสอธิบายในสภาเสียทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอเนี่ยก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับที่ทางวุฒิสภาหรือแม้กระทั่ง เพื่อนที่เป็นสสด้วยกันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะเลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงคุณไอติมพริษฐ์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงผมก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
มีการตั้งเป้าไว้กี่ครั้งคะว่าจะโหวตกี่ครั้งเราตั้งเป้าไว้กี่ครั้ง
หากปรับลดเพดานลงในมาตราการแก้หนึ่งหนึ่งสองอะครับ และอาจจะทำให้คะแนนเสียง
ตอนนี้ก็คงคงมุ่งหน้าสู่การเลือกการการลงมติครั้งที่สองต่อไปก่อนนะครับทีละ step
คุณ
แต่
ครับ
พิธาคะคุณพิธาคุณพิธาจะจะปรับลดในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองตามที่สวบอกว่าถ้าปรับลดนะก็อาจจะมีโอกาสตรงนี้จะจะพิจารณาตรงนี้ไหมคะในการโหวตครั้งที่สอง
การลงมติรอบหน้าจะ
ไม่ครับก็คงยังยังตามเดิมอย่างที่ได้สัญญากับประชาชนไว้นะครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยยืนยันที่จะ
แล้วอย่างนี้เสียงมันจะได้ได้ยังไงอะคะ
With with the results of what happened in the parliament today, I accept it, but I'm not giving up. In very short, I accepted that that uh, I couldn't reach three seventy-six. I got three two four, and there's two hundred abstains. Um, I also accepted that it's below expectations in the sense that a lot of people didn't come to become quorum, as well as um, not voting as uh, they wish. And I understand that there's a lot of pressure on them, as well as uh, several incentives that didn't allow them to vote uh, in alignment with the people. But I'm not giving up. I'm, I'm gonna strategize once again how to consolidate the voice just to make sure that we reach three seventy-six later on.
คุณพิธาคะเสียงสวเนี่ยคือ
วันนี้เราจะศึกษาคุณพิธาคะวันนี้เราจะศึกษา
ครั้งนี้ได้
ได้
อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
เพียงแค่สิบสามเสียงครั้งหน้าจะทำยัง
จะทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะครับแป๊บเดียวครับ
ไงเพื่อที่จะให้ได้ได้ได้ตรงตามเป้าที่เพื่อ
ได้มากกว่าเดิมอะค่ะ
ก้าวไกลได้วางไว้ค่ะเพราะว่ารอบนี้มันได้แค่ สิบสาม เสียงเองมันถือว่ามันมันต่ำกว่าที่เราได้ได้มีการวางไว้เยอะเลย
ครับก็ก็อย่างที่ที่บอกว่าก็คงจะต้องมียุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียง ครั้งใหม่ต่อไป แล้วก็จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับได้ข่าวได้ข่าวว่าบางท่านไปต่างประเทศ บางท่านไม่อยู่ บางท่านออกจากห้องประชุมอะไรทั้งหลายเนี่ยไอ้นั่นเป็นเรื่องรายละเอียด แต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่ายังไม่ยอมแพ้ แล้วก็จะใช้เวลานี้ในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวบรวบรวมเสียงใหม่นะครับว่าไง
แต่ระยะเวลาจะทันไหมคะวันที่
คุณพิธาคะถ้าเกิดหมายถึงว่า
สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า
ถ้า
ในการปรับยุทธศาสตร์
ถึงว่ารอบสองนี่คือ
ก็ก็เห็นก็เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราเข้าใจชื่นชม แล้วก็อยากให้กำลังใจวุฒิสภานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณทั้ง สิบสาม ท่านที่กล้าหาญแล้วก็ลงมติตามที่ท่านได้เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ และในขณะเดียวกันก็คงต้องศึกษาศึกษาเพิ่มเติมว่าเหตุและผลอะไรที่ทำให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสมาเป็นองค์ประชุมร่วมด้วยซ้ำไป
ยุทธศาสตร์
แล้วก็หลายท่านก็อาจจะไม่ได้โหวตอย่างที่ท่านคิดไว้นะครับก็
คุณ พิธาคะยุทธศาสตร์
เดี๋ยวยังไงขอขออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ยุทธศาสตร์รอบที่สองนี้ถ้าเกิดยังเป็นแบบวันนี้นี่ยังจะไปต่อไหมคะ ยังจะสู้ต่อไหม
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวต้องวางแผนอันที่สองให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
มีการเตรียมใจเป็นฝ่ายค้านไหมครับ
อะไรนะครับ
มีการเตรียมใจไหมครับว่าวันหนึ่งอาจจะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีกเหมือนเดิม
ตอนนี้เตรียมใจในการโหวตครั้งที่เตรียมใจแล้วก็เตรียมสมองแล้วก็เตรียมแผนในการโหวตครั้งที่สองครับ
คุณ
คุณ
การยืนยันหากจะได้อีก
พิธาจะไม่
หกสิบ กว่าเสียงเนี่ยครับเงื่อนไขเดียวให้พรรคก้าวไกลเนี่ยปรับลดในเรื่องเดียวเลยพรรคก้าวไกลจะยอมไหมฮะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นการอุปมาอุปไมยที่อาจจะไม่ใช่จริงเรื่องจริงนะครับอาจจะได้เสียงเพิ่มโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับก็ขอเวลาให้
คุณพิธา
ให้สภาได้ได้อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ซะก่อนเพราะฉะนั้นยังมีเวลาครับ
คุณพิธาคะ
ถอยบางนโยบายไหมคะคุณพิธาถอยได้ไหมคะ
เพดานหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยค่ะมันจะลดลงมาถือว่ามันถ้าเกิดพรรคก้าวไกลลดเพดานลงมาถือว่ามันผิดแนวทางที่เราได้เคยได้พูดไว้ตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการหาเสียง
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายของแต่ละคนในนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่ตรงกันแต่อาจจะที่จะประเมินต่างกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมีเวลาก็จะทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับว่าว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ไปในเป้าหมายเดียวกับท่านเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าอยากจะให้คิดถึงอนาคต
แต่แต่ระยะเวลาแต่ระยะเวลารอบสองนี้มันก็ไม่ได้นานมากนะคะถ้าเทียบกับรอบหนึ่งนี้มันก็มีเวลาในการที่เราจะชูยุทธศาสตร์หรือว่าจุดยืนของเราแต่มันก็ยังแพ้แล้วรอบสองจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะชนะ
ก็ก็ ก็แล้วแต่ที่จะมองผมยังคิดว่ามีเวลาครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆกัน
ประชาชนอยากรู้ว่าตอนนี้คุณพิธามีความรู้สึกยังไง
ถอยบางนโยบายได้ไหมคะ ถอยบางนโยบายได้ไหมคะ
หมายถึงนโยบายไหนล่ะครับต้องถามให้ครับ
นโยบายได้
จะจะไม่จะไม่ลดกำแพงลงเหรอ
หนึ่งหนึ่งสองบ้างหลายเรื่องบ้าง
ยังครับยังไม่ถึงเวลาก็อย่างที่บอกว่าเราสัญญากับประชาชนไว้ยังไงเราก็ต้องรักษาคำพูดเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ
การไม่ลดกำแพงมันแลกกับการที่ประชาชนไม่มี
เดี๋ยวจะขออนุญาตออกไปหาประชาชน